ประหยัดน้ำมันแน่นอน
ประหยัดน้ำมันแน่นอน
นะคะ
นี่เลยสำหรับสภาพห้องเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่เคยมีขยับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะ คานแก้มซ้ายแก้มขวาต่างๆ เดิมๆ จุด mark ต่างๆอยู่ครบ
ไม่ต้องอะไร รอยมงรอยมาร์กยังอยู่เลยนี่
อยู่ครบเลย
จากทางโรงงานนะคะ
นะคะคันนี้ปี 2020 เนาะเพจก็จะอยู่ทางด้านหน้าห้องเครื่องนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าสวยคุ้มค่าแน่นอนดูผ้านะคะฉนวนความร้อนต่างๆ คือยังอยู่ในสภาพสวยเลยรถปี
ค่ะ ใช
2020 นะคะ
่
939,000 บาทได้ขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยฟรี่ทุกค่าใช้จ่ายจริงๆนะคะ
ใช
ถ้าเกิดมองหารถสวยของแถมของสมนาคุณคุ้มๆพร้อมกันการันตีแบบชัดเจนคันนี้ที่นี่แน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลย
อ่า
มาค่ะ ไม่เป็นไรนะคะโอเคมาไล่กันต่อนี่เลยสำหรับดวงไฟหน้ากันต่อดีกว่าค่ะพี่
<laughs> มา โอ้โหใส่ปิ๊งค่ะ
สภาพแบบใสๆโคมไฟหน้าเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อย
ใส่ปิ๊งเลย
ดูไฟตัดหมอกก็แบบขาวๆมาให้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่
คันนี้นะคะจะเป็นตัว V เนาะมาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ อันนี้ original เลย ขนาดขอบ 18 นิ้วนั่นเองพร้อมยางมิชลินคู่ตัวบอกเลยว่าดอกยางนี่คือหนาเลย
ค่ะ ใช
สบายใจนะคะหารถสวยๆ
่ นะคะ
ใช้งานยาวๆ คันนี้แน่นอน
แก้มเนียน
แก้มเนียนมากไม่มีในส่วนของตัวริ้วรอยแผลสดรอยรักยิ้มใดๆทั้งสิ้น
ๆใช่แล้วค่ะ
นะคะ และสำหรับบานประตูกันบ้าง
นี่เลยกุญแจรองรับ Keyless Smart Entry แล้วเรียบร้อยนะคะบานประตูไม่มีริ้วรอยแต่อย่างใดนะคะมาแบบเนียบๆแบบนี้เลยนะคะ
นี่ มาดูภายในนิดนึง
มา
นี่เลย
เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าด้วย
คันนี้ minor change เรียบร้อยราวบันไดด้านข้างสีบรอนซ์เงินนะคะพร้อมกับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามาให้
ค่ะ อ่า
ภายในนี่เบาะเป็นสีน้ำตาล น้ำตาลเข้มแบบสวยๆ เรียบเนียนเลยคันนี้นะคะพวงมาลัย
ใช่ค่ะ
multifunction มาให้เรียบร้อย
ค่ะ
Paddle Shift มีครบค่ะ
ค่ะ
หน้าจอกลางระบบทัชสกรีน ระบบเกียร์อัตโนมัติ และขับเคลื่อน4ล้อปรับได้ตามความต้องการเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะ
โอ้โห
คุ้มเลยนะคะคันนี้
มาแบบเนียบๆเลยเนาะ
ภายในต้องบอกว่าสะอาดสะอ้านมากนะคะ
ใช่
เจ้าของเดิมดูแลดีเน้นย้ำอีกทีคันนี้เจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง
ค่ะ
นะคะ ที่น้ำทิพย์แว่วๆมาคันนี้เหมือนจะซื้อเงินสดตั้งแต่ป้ายแดงด้วย
โอ้โห
นะคะล่ะแล้วดูสำหรับพื้นที่นั่งด้านหลังกันนิดนึง นะคะ พื้นที่นั่งด้านหลังก็กว้างขวางเลยเบาะที่นั่งนะคะ
ค่ะ
เรียบเนียนหนาหนังตึงๆ ไม่มีริ้วรอยการฉีกขาดใดๆทั้งสิ้น
ใช่แล้วค่ะ
บานประตูก็อยู่ในสภาพสวย และกระจกคันนี้เป็นออโต้มาให้ทั้ง 4 บานเลยค่ะ
โอ้โห
คุ้มค่าออปชั่นแบบจัดเต็มนี่บานประตูด้านห่ลังก็อยู่ในสภาพสวย
ใช ใช่
ไม่มีริ้วรอยแผลสดใดทั้งสิ้น
สะโพกสวย
สวยเลย
นะคะ
นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะในส่วนของตัวไฟท้ายก็เป็นไฟแบบ LED มาให้เรียบร้อย
ค่ะ
ดีไซน์บั้นท้ายคือต้องบอกว่าดีไซน์สวย สปอยเลอร์มีมาให้กับไฟเบรกดวงที่
นี่ ใช่
3 นะคะ
สัญลักษณ์ต่างๆโอ้โหให้มาครบ
ถูกต้องคันนี้นะคะมี Sigma 4 ก็คือขับเคลื่อน4ล้อมาให้เรียบร้อยนะคะ
อ่า ค่ะ
คิ้วฝาท้ายโครเมียมค่ะสำหรับตัว V เนาะ กล้องมองหลังมีมาให้อีกเช่นเดียวกัน
ค่ะ
มาดูกัน ฝาท้ายเป็นไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ
สะดวกสบายในการใช้งานมาก
สะดวกแน่นอน นี
นะคะ
่
เบาะสามารถพับแล้วก็แขวนได้นะคะ
เรียบเนียนเลย ถูกต้องนะคะนี่
สำหรับใครที่เป็นสายช้อปปิ้งเดินทางนะคะกระเป๋าเดินทางสัมภาระต่างๆยกขนได้สบายๆ
ถูกต้องนะคะ ในส่วนของตัวหัวน็อตต่างๆ ก็เดิมๆค่ะนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องเป็นกังวลใจเลยว่า เอ๊ะรถเคยมีชนหนักมาไหม ทางเรามีใบการันตีออกให้ในกรณีสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ดูรถไม่เป็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทางเราตรวจสอบให้มาให้เรียบร้อยเนาะ เราคัดสรรคุณภาพให้ลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่
คันนี้เป็นรถ PPV 7 ที่นั่งเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด 2.4 ลิตร ขับเคลื่อน 4 ล้อเลย หารถครอบครัวที่ใช้งานไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวนะคะ การโดยสารต่างๆ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลย ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนี่ก็คือสามารถหมุนปรับได้ตามความต้องการเลย
ใช่แล้ว ค่ะ
นะคะ ใช้งานในเมืองก็หมุนปรับเป็น 2 ล้อนะคะ ใช้งานวิ่งไกลๆ ถนนลื่นฝนตกต่างๆ ปรับเป็น 4 ล้อได้เลยตามความต้องการได้เลยจริงๆนะคะ
โอ้โห
ตอบทุกโจทย์จริงๆ นี
ระบบขับขี่ต่างๆครบครันออปชั่นต่างๆครบครันโอ้โห
่ ครบเลยค่ะพี่
ราคาดีมาก
ราคาดีเพียง 939,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่
มาเดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นกันบ้างว่า
ป่ะ
สภาพตัวรถรอบคันที่พาชมมาเนี่ยเรียบร้อยไหมทั้งรอบคันเนาะอ่ะสำหรับตัวสะโพกอยู่ในสภาพสวยดวงไฟต่างๆ
ค่ะ
ไม่มีในส่วนของตัวการบิ่นการหักใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
บานประตูสภาพสวยค่ะ ตัวมือเปิดเป็นโครเมียมมาให้นะคะทั้ง
ค่ะ
4 บานตัดรับกับตัวราวบันไดด้านข้าง ซึ่งเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ
อ่า
มาดูแผงประตูทางด้านนี้นิดนึง นี่ต้องบอกว่าดีไซน์สวยนะคะสะอาดสะอ้านเลยนี่มีความแบบใส่
ค่ะ
Fortuner มาหนังต่างๆอยู่ในสภาพสวยนะคะ และคันนี้นะคะ กระจกออโต้4บานมีมาให้ พื้นที่นั่งด้านหลังสวยๆเนียนๆเลยค่ะ กระเป๋าจิงโจ้ยังตึงๆเลย ดู
สภาพถือว่าใหม่มากเลยนะ
ใช่ รถปี 2020 นะคะ เจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง นี่ผ้าหลังคาต่างๆ สะอาดสะอ้านเลยนะคะ หาอยู่คันนี้บอกเลยว่า
เหลืองอ่อย
คุ้มค่านะคะ โอ้แสงค่อนข้างเยอะนะคะ
ใช
ต้องขออ่ภัยนิดนึงนะคะ มา
ค่ะ
ดูทางด้านคนขับกันนิดนึง
อ่า
ด้านคนขับเป็นยังไงกันบ้าง นี่เลย ด้านคนขับหนังนะคะ สวยๆนะคะ กระจกออโต้4บานนะคะ central lock ต่างๆ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าค่ะ นี่ระบบ push start มีมาให้ค่ะพวงมาลัย multifunction นะคะ มี paddle shift มาให้เรียบร้อย และคันนี้เลขไมล์วิ่งนะคะ จะอยู่ที่ 119,000 กิโลเมตรเท่านั้น
ค่ะ
เฉลี่ยวิ่งปีละประมาณ 20,000 กว่ากิโล ถือวิ่งปกติด้วยนะคะ
ใช
แต่คัน่นี้เจ้าของมือเดียวสบายใจได้นะคะรถมีประวัติเข้าศูนย์ตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าก็สบายใจได้อีกเช่นเดียวกัน
อ่า
มาเดี๋ยวเราลองเข้าไปนั่งดูภายในกันนิดนึงดีกว่านะคะ
ได้เลย
ว่าคันนี้ตัวภายในเป็นอย่างไรกันบ้างแผงคอนโซลกลาง ขออนุญาตนะคะ คันนี้นะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้เรียบร้อยนะคะตรงนี้สบายใจได้เลยหน้าจอกลางระบบทัชสกรีนแอร์ออโต้มาให้ด้วย
โอ้โหเย็นฉ่ำเปิดปุ๊บเย็นปั๊บ
เย็นเลยแอร์มาเลยนะคะ
โอ้โหข้างหลังนี่หัวสะบัดเลย
และนี่เลย นะคะหมุนปรับได้ตามความต้องการเลยค่ะเคลื่อน2ล้อนะคะหรือว่า4ล้อเนาะกุญแจมีมาให้ครบ2ดอกตรงนี้สบายใจได้
ค่ะ อ่า
นะคะ ที่วางแก้วมีมาให้2หลุมเลย
ใช่แล้วค่ะ
ระบบเกียร์อัตโนมัติค่ะโหมดขับเคลื่อนต่างๆมีมาให้ครบนะคะเบรกมือก็อยู่ในสภาพสวยเช่นเดียวกัน
คอนโซลก็คือเนียบมาก
สบายๆค่ะนะคะเรียบสวยเลยคันนี้นะคะราคาเน้นย้ำอีกทีเนาะ 939,000 บาทเนาะ Toyota Fortuner 2.4V ขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่นะคะเจ้าของซื้อเงินสดตั้งแต่ป้ายแดงเลยเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ 15,000 บาท ก็สำหรับวันนี้ยังไม่รวมประกันภัยประกันต้องขออภัยประกันชีวิตผู้เช่าซื้อ
อ่า
รวมแล้วประมาณ 16,000 นิดๆนะคะพี่ๆท่านไหนที่มีรายได้มากกว่างวดผ่อน2เท่ายื่นซื้อคนเดียวได้เลย
ค่ะ อ่า
นี่เลยนะคะคุ้มเลยคันนี้ดูม่านบังแดดกันนิดนึง
ใช่แล้ว ไฟติด
ใช้งานได้
นะคะทั้งสองฝั่งเนาะ
ถูกต้อง
อ่า
สะอาดมากเลยไม่มีเลยรอยยงรอยยันนะคะ
อ่านะคะครบครันทุกอย่างใช้ได้ดี
นี่นะคะไฟสามารถใช้งานได้เนาะครบเลยนะคะเน้นย้ำอีกทีหากสนใจทักบ้านเขียวมาได้เลยนะคะ
นะคะ อ่า
SIOATART นั่นเองหรือ
หรือใครอยากจะเข้ามาดูรถนะคะอยากจะเข้ามาลองขับลองนั่งลองสูดดมกลิ่นใหม่ นี่เลย เห็นไหมคะด้านหน้าเราจะเป็นถนนข้าวหลามเนาะ
ถูกต้อง
ขาเข้าบางแสน
ถูกต้อง
โชว์รูมของเราอยู่ติดถนนข้าวหลามเลยนะคะ
ใช่
ใครที่มาไม่ถูกพิมพ์ใน Google Map หรือว่า GPS ได้เลยว่า Oat Art Home ค่ะชลบุรีมาง่ายๆติดถนนใหญ่เลย
ถูกต้องค่ะ
นะคะ
มาเดี๋ยวเราไปจบกันดีกว่าสำหรับไลฟ์สดวันนี้เนาะพาชมรถสวยๆเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟหน้านิดนึง
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มความแบบ สวยๆเลย
อ่า
เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงใหม่ที โอเคนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะอย่าลืมนะคะโทรเบอร์ติดต่อมาได้เลยเบอร์พี่โอ๊ตนะคะ 0949991941 ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เบอร์พี่อาร์ตนะคะ 0949994919 ค่ะ
นะคะ2เบอร์ติดต่อนี้เท่านั้นเจ้าของโชว์รูมขายเองและคุยเองเลยนะคะการันตีเลยว่ารถสวยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
นะคะการันตีตัวถังและเลขไมล์ให้
อ่า
วันไปส่งรถไม่สวยไม่ถูกใจไม่ต้องรับรถได้เลย
ไม่ต้องรับรถเลยเนาะ
นะคะบอกเลยว่าคุ้ม
กล้ายืนยันได้ขนาดนี้เพราะว่าแต่บอกเลยนะส่งมาไม่เคยมีลูกค้าท่านไหนไม่รับรถนะ
ถูกต้องนะคะตรงนี้สบายใจได้อย่างแน่นอนวันนี้น้ำทิพย์และพี่นุ้ยขอลาไปก่อนนะคะขอฝากไว้ด้วยสำหรับ
อ่า
Fortuner 2.4V ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้ค่ะสวยมาก
อ่า
นะคะไปค่ะหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ตอนแรกผมนึกว่า คือพี่แอฟเขาจะส่งคลิปวิดีโอปีก่อนๆหน้าให้ผมแล้วผมรู้สึกว่าอ๋อ ไม่น่ามีอะไรเพราะว่าแบบก็ไม่น่าเดินยาวเท่าไหร่แต่มาถึงที่ปุ๊บโอ้โหเป็นรันเวย์เลยครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันครับ
ยาวเชียว แต่ละเส้นบนคอนี่ก็คือมูลค่า
ไม่ธรรมดา
หลายร้อยอยู่นะคะอันนั้น ใช่ไหมคะ
150 ล้าน
ก็ ไม่ได้หลายร้อยขนาดนั้นแค่150
อ๋
อ่าครับผม
ล้าน
อ แค่150 ล้าน
ผม
ค่ะเส้นนี้
ปาดเหงื่อเลย
มีเกรงเกรงคอ